ก็กล่าวสวัสดี ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จะมา เล่น Minecraft พี ศูนย์สี่จุดศูนย์ตัวเต็มครับ ซึ่งเป็นตัวเต็มใหม่ครับนะครับก็ถ้างั้นผมขอตัดเลยนะครับสักแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาครับตัดครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ ดีกินข้าวโพดกับน้องอยู่ อันนี้ผมจะเอาเป็นแบบชีวิตรอดนะ อืมผมว่าครับอ่า ผมเรื่องโล่งๆครับ ผมเล่นนอก
โอ้โหตัวดัง ตัวดัง
หมดแล้ว ยังไม่หมด เหลือสองอัน ให้ปลูกกับยากจังนะ ครับ ข้าวโพดใกล้จะหมดแล้ว เล็กหนึ่งชิ้นอันสุดท้าย ไหล ไหลช่วย ก็ตื่นอยู่แล้วไง มันนอนไม่หลับ ไม่อยากกินข้าวโพด ครับน้องร้องไห้ช่างมันนะ นะครับ ลองยากัน อืม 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 ตายไม่รู้ด้วยนะ
งอนนะ
มันหิวค่ะมันหิวขนม
อืม
มันอึกอักอึกอักไปแล้วอะ กินยาในพิชเร็ว มองเห็นว่ามุดโอ้โหนี่ไง เป็นปัญหาเรา จะเล่นแบบให้มันนะ เงียบ แล้วแบบนึงครับ ลอยเลยครับถึงก็ต้องลอยเลยครับ บินแล้วเงียบบินอย่างสง่าสง่า ยายถือย่าถือไม้มาย่าถือไม้มาแล้วนะเงียบเลย ย่าถือไม้มาแล้วนะ ข้าวโพดหมดละ เดี๋ยวไปเอาไม้กินเคป่ะ บอกชวดดิ บอกชุดดิเดี๋ยวชวดเอา มันอยากกินข้าวโพด เหลือหนึ่งอัน เป็นศูนย์อัน หมดแล้ว น่ะอันสุดท้ายเห็นเปล่า เห็นเปล่า บ้า เดี๋ยวไปมาม่าเนี่ยนะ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  ปักเด็กๆปักไหนดีวะนี่ นี่ดีกว่า เอาไหมเนี่ยเอามา เอามา เอ๊ มาตีเลย อืมอืม มาตีเลย ไม่เห็น โห บ้าลบสปีดสิบห้า หาจำ ไม่น้ำ อย่าลดสปีดสิบห้า ไป กินดิ กินไหม เดี๋ยวจะให้แกะให้ บ้า กินไหม
เอาให้มันแล้วก็แล้ว
ให้แล้ว มันกินมันกินไม่เป็น เอาเวนแล้วกู ยากระโดดกูหมดแล้ว ยากระโดดกูหมดฤทธิ์แล้ว ก็อย่าจำ อย่าจำ จำ ไม่กินพี่แย่งกินนะ อืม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  อืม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  น้องเกม อืม ไอ้ ถ้าชอบนี้ผมกดไลค์แล้วกดนะผมแชร์กันเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ ก็เดี๋ยว